ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโรงเรียนภัทรบพิตรท่านผู้อำนวยการทัชเวชสารติบูลให้เกียรติมอบเกียรติบัตรให้กับคณะครูและนักเรียนที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ขอเรียนเชิญค่ะ รายการแรกการประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ประเภทบูรณาการความรู้ในคณิตศาสตร์ไปประยุกต์ใช้ม หนึ่ง ถึงม สาม ได้รับรางวัลเหรียญทองเด็กหญิงคองขวัญอาจทวีกุลเด็กหญิงปาลิตามานะนนท์เด็กหญิงพิชาพรสมัญญาคุณครูผู้ฝึกสอนคุณครูเพียรจิตเกศสอนและคุณครูกิตติยาเจริญสิริค่ะ
พยายามดูให้วันนี้ หน่วยวิชาพี่เจี๊ยบสองคนมากใช่ไหมอ๋อแต่เห็นวิชาการมีข้อมูลแล้วพี่เจี๊ยบมีพี่กำลัง เออพี่กำลังจะเช็คว่าหน่วยกิจมันตรงกันไหมกับนักเรียนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเสร็จยังไงเดี๋ยวจะบอกพี่เจี๊ยบว่าแจ้ง
อ่าเด็กๆเดี๋ยวไอ้ถือเกียรติบัตรขึ้นมาหน่อยได้ไหมครับ
ประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์ม หนึ่ง ถึงม สาม ได้รับรางวัลเหรียญทองเด็กชายธาดานันท์กระเชิญรำเด็กชายยุทธศาสตร์กุลรำเด็กชายสุพนิชคงสุขคุณครูผู้ฝึกสอนว่าที่ร้อยตรีหญิงรัตนาขอเยือกกลาง คุณครูณัฐพงษ์ใยยอมค่ะ
มองกล้องครับหนึ่งสอง
รายการการแข่งขันประติมากรรมม สี่ ถึงม หก ได้รับรางวัลเหรียญทองนางสาวธัญรัตน์แพ้วผลสงนางสาวธิดารัตน์รุ่งเรืองนายสมพงษ์วิชัยรำคุณครูผู้ฝึกสอนคุณครูบัญชาหานประเทศคุณครูอนุรักษ์พิมทาค่ะ
ครับผมหนึ่งสอง
รายการการแข่งขันขับขับร้องเพลงไทยลูกกรุงประเภทหญิงม สี่ ถึงม หก ได้รับรางวัลเหรียญทองนางสาวสรินรัตน์ธนันธัญบูรณ์คุณครูผู้ฝึกสอนคุณครูสวัสดิ์คารุรำค่ะ รายการการแข่งขันระบำมาตรฐานม หนึ่ง ถึงม สาม ได้รับรางวัลเหรียญทอง เด็กหญิงกัญญารัตน์มงคล เด็กหญิงชลดาคำประโคน เด็กหญิง เด็กชายชุติชัยกระสังรำ เด็กหญิงทนัญญาเสมอภาค นางสาวธิดาพรคุ้มครอง เด็กหญิงธิดารัตน์ดีสม เด็กชายธีรพัฒน์อาญาเมือง นางสาวนภัสสรกัลยารักษ์ เด็กหญิงพรณพัฒน์เข็มประโคน คุณครูผู้ เด็กหญิงพิมยดาเรืองไพศาล เด็กหญิงสุพรรณษามู่เมา เด็กหญิงเข็มจิราพิมพาชาติ คุณครูผู้ฝึกสอน คุณครูกัญญพัฒน์เวียงใต้ และคุณครูณัฐนิชาสิมภักดีค่ะ
เอาเป็นสองแถวดีไหมผมว่า
รายการต่อไปการแข่งขันยุวบรรณารักษ์ส่งเสริมการอ่านม หนึ่ง ถึงม สาม ได้รับรางวัลเหรียญเงิน เด็กหญิงอัชราชัยรำ คุณครูผู้ฝึกสอนคุณครูสุวณีวรเศรษฐากูล คุณครูตรงจิตบุญปกค่ะ รักส่งเสริมการอ่าน รับรางวัลเหรียญเงิน นางสาวภัทร อักษรนรงค์ นางสาวอรพินโรจน์แสงแก้ว คุณครูผู้ฝึกสอน คุณครู รายการการแข่งขันการตัดต่อภาพยนตร์ม สี่ ถึงม หก ได้รับรางวัลเหรียญเงิน นางสาวดวงฤทัยลาสูงเนิน นายบุญพิภพสังสมมา คุณครูผู้ฝึกสอน คุณครูชนนิการบุญยประทีปและคุณครูสุจิตราจันทราภรณ์ค่ะ รายการสุดท้ายที่โรงเรียนพัฒ พื้นที่การศึกษาบุรีรัมย์กลุ่มหนึ่งไปแข่งในระดับภาคค่ะ รายการการแข่งขันการจัดสวนแก้วม สี่ ถึงม หก ได้รับรางวัลเหรียญทอง นางสาวนันฤมลวาหะรำนางสาวปิยวรรณปลื้มกระปลื้มกมล คุณครูผู้ฝึกสอน คุณครู ณัฐพงษ์รสหอมและคุณครูไพวันพงมาลุนค่ะ เรียนเชิญบันทึกภาพร่วมกับท่านผู้อำนวยการค่ะ
ทั้งหมด ทั้งหมดไหมเดือน ทั้งหมดไหมก็เชิญทั้งหมด หรือเฉพาะนี่ เอา
สามมาข้างหน้าเลยลูกเด็กๆมาข้างหน้ามา
เดือนเชิญทั้งหมดไหม
เชิญด้านบนเวทีค่ะ นักเรียนที่ได้คณะครูและนักเรียนที่ได้รับเกียรติบัตรค่ะ